โอ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยพี่หมิง อุ้ยพี่หมิง หรือว่า
ป๊าเป็นอะไร
อุ้ย
ป๊าเป็นอะไร
ป้าได้ยินเหมือนเสียงไดโนเสาร์เลยอ่ะแล้ว
ใช่
พื้นมันก็สั่นน่ะ
พี่หมิง พี่หมิง เรามาศูนย์วิทยาศาสตร์ทีไรอ่ะเราอ่ะต้องเจอกับสภาพอากาศที่แปรปรวนทุกวันเอ้ยทุกครั้งเลยอ่ะป๊า
ป้าว่าออกจากนี้ดีกว่าเถอะป้าเห็นตัวต่อเขายังไม่ไปที่อื่นไป
มีตัวต่อด้วยเหรอ พี่หมิง ค่อยลงนะ เนี่ย
ยา ไม่ส่องลูก เขาบินมาใส่ หูตาทีเดียวเลยเด้อ
เฮ้ย อะไรอ่ะป๊าตัวต่อเหรอ
ตัวต่อใช่ก็บินมาใส่หูตาทีเดียว
เฮ้ยมันมีตัวต่อ เฮ้ย เฮ้ยจริงๆด้วยมันมีรังด้วย แต่ว่าตอนนี้ป๊ารู้สึกว่ามันมีลมแรงบ้างไหม
ใช่
ลมแรงนู่นอุ้ยจริงๆด้วยป๊าเห็นไหมตรงนู้นน่ะเมฆอ่ะมาอุ้ยมาแล้วว่าป๊ามืดมาเลย
มาว่าฝนจะตกแล้วแม่
เนี่ย ใช่เรามาศูนย์วิทยาศาสตร์ทีไรอะป๊า
ใช่
แม่น่ะรู้สึกว่าอากาศมันแปรปรวนทุกครั้งเลยที่เรามา
รู้สึกอีกแล้ว
ใช่
รู้สึก แม่รู้สึกบ่อยมากเลยอ่ะ
ก็รู้สึกก็มันจริงๆอะป๊าพี่หมิงล่ะ ว่าแต่ว่าพี่หมิงอ่ะมาเล่นที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เนี่ยพี่หมิงไม่กลัวอะไรบ้างเลยเหรอเนี่ยฮะ พี่หมิงไม่กลัวอะไรบ้างเลยเหรอลูก เว้ยเท้า เนี่ยป๊าเล่นเป็นเด็กๆไปได้อ่ะป๊า เหรอ นี่ถ้างั้นน่ะพี่หมิงแม่ว่าเราอ่ะเล่น เล่นอะไรดีอ่ะ เนี่ย เล่นปีนป่ายเหรอ เฮ้ยใครจะมาถึง
ตลาด
ตรงจุดเนี้ย
พอแล้วมาลงมาอุ้ยสันอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่หมิงอุ้ยเฮ้ยพี่หมิง
เฮ้ย
เฮ้ย
ป๊าเป็นอะไร
อุ้ย
ป๊าเป็นอะไร
ป้าได้ยินเหมือนเสียงไดโนเสาร์เลยอ่ะแล้วทีนี้
ใช่
พื้นมันก็สั่นน่ะ
เฮ้ย ป๊าจะไม่ได้ยินได้ยังไงล่ะก็เจ้าทีเล็กอ่ะมันยืนอยู่ข้างหลังป๊านี่ไง เห็นไหม
จริงด้วย พี่หมิงวิ่งหนีแล้ว
เ
แม่แล้วเจ้าทีเล็กเขามาทำอะไรอยู่ตรงป่านั้นน่ะ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะพี่หมิง ไม่รู้ว่าเจ้าทีเล็กอ่ะมันมายืนทำอะไรอยู่ แต่ตอนเนี้ยพี่หมิงดูสิ เจ้าทีเล็กมันก็ยังยืนอยู่ตรงนั้นอยู่เลยอ่ะ
เขาจะมาขอความช่วยเหลือเราอ่ะแม่
เขาจะมาขอความช่วยเหลือ
ใช่
นี่ถ้างั้นอ่ะป๊าเขาจะมาขอความช่วยเหลือเรื่องอะไรอ่ะป๊า
เขาจะให้ไปช่วยลูกเขา
ไปช่วยลูกเขาก็
ใช่
อาจจะใช่นะป๊าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะตอนนี้ฝน
เพราะอะไรแม่
ป๊าดูสิฝนกำลังจะตกฟ้ามืดมากเลยเห็นหรือเปล่าหรือว่าเขาจะหนีฝนมาป๊า
น่าจะใช่นะแม่หรือว่า โลกเรา กำลังจะเจอกับ
เฮ้ยป๊าป๊าป๊า
แผ่นดินไหว
ป๊าดูสิทำไมพื้นดินมันสั่นขนาดนี้ป๊าป๊าทำไมพื้นดินมันสั่นขนาดนี้ป๊า
อุ้ยไม่ไหวแล้วพี่หมิงจับไว้พี่หมิง
ฮะ ป๊า ทำไมพื้นดินมันสั่นอย่างเงี้ยป๊า
ไม่ได้แล้ว
เฮ้ยป๊ามันต้องเป็นสัตว์ใหญ่มากแน่นอนเลยหรือไม่มันก็จะมีหลายตัวป๊า เฮ้ยหยุดแล้วอ่ะป๊า นี่ หรือว่า
ฮะ หรือว่าอะไรแม่
เขาจะหยุดดูเรา
อะไร
เห็นไหมแม่ว่าแล้วเขายืนมองเราอยู่ตรงนั้นน่ะจริงๆด้วย มีทั้งช้างนะป๊า มีทั้งไดโนเสาร์ นี่มีไดโนเสาร์คอยาวด้วย มีเจ้าทีเล็กด้วยอะป๊า ดูสิเขายืนนิ่งมากเลยอะ เฮ้ยป๊าแม่ว่าตอนนี้ เราอะจะไม่รอดอะไรรู้หรือเปล่านู่นป๊าดูสิเมฆตอนนี้ก่อตัวมาทุกด้านเลยดูสิป๊ามืดไปหมดเลย
ตกแน่เลยป้าว่าพาลูกกลับอุ้ยตัวต่อ
หรือว่ามันจะเป็นฝน หรือว่ามันจะเป็นฝนกรด
ไม่รู้แหละฝนกดไม่กดแต่ว่าตัวต่อมาป้าต้องพาลูกกลับบ้าน
ป๊านกยักษ์มันมาข้างบนนะป๊าสงสัย
ฮะ
แม่ว่าสงสัยมันจะหนีฝนพายุใหญ่มาแน่นอนเลยอะป๊าพี่หมิง
ฝนอะไรล่ะเขาอยู่ข้างบนอุ้ยอย่าพี่หมิงหมุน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 
เฮ้ย จริงๆด้วยพี่หมุน
หมุนหมุนหมุน
พี่หมิงหมุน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 
อุ้ยไม่งั้นน่ะจะโดน จ้า ใช่นกยักษ์จริงเนี่ยโอ้ยทำไมลูกไปอย่างนี้โอ้ย
เฮ้ย ถ้าหมิงหมิงไม่หมุนนะแม่รับรองนะว่าเจ้าอะ นกยักษ์อะมันต้องจับหมิงหมิงไปแน่นอนเลยกับป๊าแล้วแม่จะทำยังไงเนี่ย
ไปแล้วพี่หมิง ป้า อุ้ยหมิงเขาไปแล้วเขาไปแล้วไปเรารีบไปกันดีกว่าไปรีบกลับบ้านกันหมิง
เฮ้ย ป๊า ถ้างั้นเรารีบกลับกันดีกว่าป๊าดูสิข้างหลังเราตอนนี้
ไปเร็ว
มีฝนตกลงมาพอมันมืดมากเลยถ้างั้นเรารีบกลับกันดีกว่า
ไปเลย
สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆพี่หมิงก็ต้องขอตัวกลับก่อนนะเพราะตอนนี้ดูสิฟ้ามืดมากเลยฝนจะตกแล้วอ่ะเพื่อนๆดูสิเพื่อนๆฝนกำลังจะตกถ้างั้นน่ะพี่หมิงขอกลับก่อนนะคะเจ้าไดโนเสาร์เจ้านกยักษ์ไม่มีจริงนะคะคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงอย่าลืมกดติดตามช่อง
ยัง
อามิงหมิงทีวีได้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเข้ามาเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย บุยบุยเอ้ยขี่กลับบ๊ายบายเมฆฝนมาแล้วค่ะเพื่อนๆไปแล้ว